สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับอัญมณีเม็ดงามแห่งอ่าวปัตตานี ที่นี่คือชุมชนท่องเที่ยวบาระโหมอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีครับ ชุมชนที่มีธรรมชาติป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ มีอุโมงค์โกงกางที่งดงามชวนสัมผัส มีวิถีชีวิตชาวเลที่พึ่งพาธรรมชาติ และทานมื้อเที่ยงสุดพิเศษกันทุกคน
พร้อมกันหรือยังครับจะไปชมความงามวิถีชีวิตและก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางนะครับซึ่งมีอุโมงค์โกงกางที่สวยงามมากและมีแห่งเดียวของจังหวัดปัตตานีนะครับที่สำคัญนะครับวันนี้มีไฮไลท์การทานข้าวอีแดกำปงเป็นอาหารพื้นถิ่นจะน่ากินขนาดไหนนะครับเราไปกันเลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับก่อนลงเรือทุกครั้งนะครับนี่ครับชูชีพครับอย่าให้ห่างครับติดตัวเอาไว้นะครับ นี่เป็นกฎสากลของการนั่งเรือเลยก็ว่าได้ครับเรียบร้อยครับไปกันเลยครับ
เมื่อเรือหางยาวลำน้อยค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากท่าโลกวุ่นวายภายนอกก็คล้ายถูกทิ้งไว้ข้างหลังเหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่เคล้าคลอไปกับเสียงสายน้ำและเสียงธรรมชาติยินดีต้อนรับสู่โถงทางเดินธรรมชาติแห่งบาระโหมครับ
พอเข้ามาในบริเวณของป่าโกงกางนะฮะจะรู้สึกถึงความสงบนะครับทุกคน ลมจะจะจะนิ่งมากน้ำก็จะนิ่งจะไม่มีคลื่นนะครับแล้วก็จะมีแค่เพียงเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกาแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ของเรือนะครับนี่เป็นเสน่ห์ของการล่องเรือชมป่าโกงกางนะครับต้องระวังเดี๋ยวผมหลบก่อนนะครับนี่ นี่ครับ ต้องใช้ความชำนาญในการเข้ามานะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นต้นโกงกางนะครับนี่ไปแล้วครับนี่
ระหว่างทางเราจะได้พบกับชาวเลบาระโหมที่ผูกพันกับสายน้ำแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคนภาพการล่องเรือออกไปวางอวนดักปลาการขยับร่างกายอย่างคล่องแคล่วบนเรือลำเล็กมันคือภาพสะท้อนของความอ่อนน้อมที่มนุษย์มีต่อธรรมชาติ สองฝากฝั่งที่เราเห็นคือปราการธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดรากของต้นโกงกางพันเกี่ยวประสานกันราวกับมือที่คอยประคองผืนดินไม่ให้พ่ายแพ้ต่อกระแสน้ำในวันที่แสงจัดจ้าเงาไม้เหล่านี้กลับสร้างอุโมงค์สีเขียวที่เย็นเยียบให้เราได้ลอดผ่านเข้าไปสัมผัสความสงบที่แท้จริง
นี่ไงถึงแล้ว อุโมงค์โกงกางเป็นไงสวยอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าเป็นไง <laughs>
โอ้โห พอเข้ามาข้างในนี้อากาศเปลี่ยนเลยครับเย็นสบายมากแสงแดดล่ำไรที่ลอดผ่านใต้ใบไม้ลงมาสวยงามมากจริงๆเหมือนเราหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่งเลยครับ
อากาศบริสุทธิ์มากนะครับ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกันมากเลยนะครับ ที่นี่ครับคุณผู้ชม มาได้ตลอดนะครับ นี่เห็นไหมดู
และสิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือไฮไลท์ครับ การทานข้าวเที่ยงบนเรือที่ค่อยๆแล่นไปตามสายน้ำ ลมพัดโชย กับเมนูท้องถิ่นแท้ๆ นาซิอีแดกัมปงที่แสนอร่อย บรรยากาศแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้จริงๆครับ
นาซิอีเดกัมโปงมื้อเที่ยงของพวกเราวันนี้นะครับ โอ้โห น่าทานมากครับคุณผู้ชมครับ ดูนี่ครับ เต็มโต๊ะเลย
การเดินทางในครั้งนี้ไม่ใช่การนั่งเรือชมวิว แต่มันคือการได้ปล่อยใจไปกับอุโมงค์โกงกางที่โอบล้อมเราไว้ สัมผัสวิถีชีวิตของชาวเล และปิดท้ายด้วยอาหารมื้อพิเศษ ที่จะกลายเป็นหนึ่งในความทรงจำที่สวยงามที่สุดของเรา นี่คือการพักผ่อนที่เติมพลังใจได้ดีที่สุดจริงๆครับ